เวลาครับ ตารางถ่ายทอดสดนี้มาพอดีครับสัญญาณให้มาเรียบร้อยครับ
ใช่ครับ
เราจะยิงผ่านถ่ายทอดสดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสี่ประเทศครับ
ผ่านทาง True Move นะ YouTube นะต้องขอขอบคุณเอ้ยขอต้อนรับเรื่องสองทีมก่อนนะฮะ
ใช่ครับนัมเบอร์โฟนลากาโรนันเสี่ยวพ่ายครับ
แหมขอบ ยังไม่เตะขอบคุณเฉยเลยนะ ทางเบิร์ดโฟนครับมาในเสื้อเหลืองครับนำทีมโดยกัปตันทีมครับเสียเบิร์ดครับ
ลงมติกันมาเรียบร้อยนะครับเราอาจจะโยกวันแข่งขันไปอยู่วันจันทร์นะครับ ต้องบอกว่า พอวันพฤหัสแล้วมันติด ติดเรื่องเวลากันค่อนข้างเยอะครับทำให้คู่สุดท้ายคู่ห้าทุ่มเนี่ยเป็นคู่ที่ทุกคนร้องหยีหมดเลยครับ ไม่มีใครอยากโดนคู่ห้าทุ่มครับ แล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะโยกไปอยู่เป็นวันจันทร์และวันอังคารครับไม่วันใดก็วันหนึ่งครับ เดี๋ยวเรื่องโปรแกรมเดี๋ยวผมจะทำโปรแกรมให้มันสมบูรณ์แบบเองครับทุกทีมจะได้ลงการแข่งขันเนี่ยทุกทีมครับ
นี่ครับเบิร์ดโฟนนะฮะ ไม่มีผู้รักษาประตู
โอ้วันนี้ไม่มีผู้รักษาประตูด้วยครับ
ไปยืนที่ประตูนะเป็นเจ้าวิทย์นะฮะโอ้โห
เหลือเชื่อครับวันนี้ผู้รักษาประตูเนี่ยทั้งสองทีมเลยครับ ต้องบอกเป็นคนผลิตสกอร์ให้ทีมครับแต่วันนี้ต้องมาเป็นผู้รักษาประตูครับ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันเลยครับ
ก่อนหน้านี้เป็นตัวผลิตสกอร์ครับเครื่องจักรสังหารนะฮะตอนนี้มาเป็นนายทวารครับ
โอ้โหนายตูดแล้วครับ
อย่างนั้นก็
อ๋อยี่สิบนาทีแรกเริ่มขึ้นแล้วครับ
เคลียร์เกินก่อนครับโดยเสียบเบอร์ครับยิงติดกำแพงครับแหวกไปเองครับคนเดียวยิงมาลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าไอครับนี่ฮะเป็นผู้รักษาประตูก็เซฟดีอย่างนี้นี่เองครับ
เอาแม่
ได้ตำแหน่งที่เหมาะกับตัวเองครับ
เราพยายามจะค้นหาตำแหน่งไปเรื่อยๆครับกลางก็เล่นแล้วครับหน้าก็เล่นแล้วครับตอนนี้มาถึงผู้รักษาประตูเลยครับ
เก็บไม่ได้ครับเจ้านายนะฮะ
ส่วนทางด้านเบิร์ดโฟนเนี่ยผู้รักษาประตูตัวจริงเนี่ยก็มาถึงแล้วครับ มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับ
แหมได้ลองยิงไปเมื่อสักครู่ครับเป็นเจ้านานะฮะ ผ่านหน้าประตูไปครับตั้งเตะขึ้นมาครับของเสียวพ่ายครับช่วงนี้เสียวพ่ายตัวว่าฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะแต่มีสะดุดไปคือแบบที่แล้วครับ
เปิดบอลมาข้างหน้าจับลูกนี้โอ้โหจับไม่อยู่เท้าครับ
แหมเป็นเจ้านายครับเครื่องยังไม่ร้อนนะฮะ แต่ครับมาสั้นๆมาครับใช้ตัวบังอยู่นะครับทำตัวเป็นคนอินเดียนะฮะบังนะฮะ
โพกผ้าไปครับ
ขายถั่วด้วยนะ
<laughs> ขายถั่วด้วยนะครับ ลูกทุ่มทุ่มมาข้างหน้าเอาบังได้แล้วหมุนหนีเอามาถึงเบิร์ดกระจก ทางขวาวิ่งตามไปเก็บอย่างทันครับ
เป็นเจ้าโจนะฮะโชจิโจครับมาจากญี่ปุ่นนะฮะ
เอาโหนี่มีนักเตะญี่ปุ่นมาด้วยครับโจจิโจครับ
ใช่ครับ ใช่ครับมีโป้นะฮะมาที่อาครับ นี่ครับอาสยามนะฮะเสียอาครับไหลมาที่โป้งครับ เปิดมายังเตะครับ อย่างไรเป็นลูกสิบเก้านาฬิกานะฮะหรือว่าลูกทุ่มนี่แหละ
โอ้แต่ละคน แต่ละคนก็ยังมีฉายาติดตัวครับ
จริงๆเขาไม่รู้เขาอยากได้หรือเปล่าครับไม่รู้แต่ตั้งให้ไว้ก่อนนะ
ใช่ครับ
มาที่เจ้านัทครับ พาขึ้นมาเองครับ เกียงตัดเข้าตรงกลางเปิดทางด้านขวาครับจับบอลหนึ่งจังหวะพลิกเข้าขวาไม่ผ่านเจ้านาครับเคลียร์ขึ้นมาให้โจครับยังถึงบอลครับเสียวพ่ายหนุนมาที่เจ้านัทยิงยัดมายังติดทางด้านของ อาครับออกหลังไปนะฮะ
โอ้โหลูกนี้พุ่งบอลพุ่งตรงเข้าหน้าต้องหลบก่อนนะ
ใช่ครับระวังนะฮะอาจจะ
เข้าไหนก็ได้ครับเข้าไปหน้านี้ไม่ได้เลยครับ
ใช่ครับหลงทางกลับบ้านเลยนะฮะ
โอ้โหเสียโฉมได้เลยนะครับ
แต่ได้ยิงด้วยซ้ายก็ยังข้ามคานครับเจ้าไนท์ แหมบอลหน่อยฮะบอลสำรองอยู่ไหนครับ อัพ เป็นบอลของเบิร์ดโฟร์อยู่ที่ทางด้านของเต่งครับไหลมาที่โป้ง โป้งครับแต่เข้าในที่โชจิโจ หมวนเลยครับโจมาที่โป้งครับข้ามฟากออกไปให้นะครับเดินยาวจังหวะเดียวครับมาที่เบิร์ดครับกัปตันทีม ดึงบอลหลอกอยู่ครับไหลไปกลางไม่ดีครับเจ้าไหนพีกหลบมาจะสวนกลับเลยครับไหนคนเดียวกระชากมาเข้าซ้ายยิงมาเลยต้องปัดข้ามคานครับโอ้โหครับจังหวะสวนกลับเร็วของเสียพ่ายเกือบได้ประตูครับยิงไกลเลยเจ้าไหนครับยังไม่ผ่านนะ เป็นเจ้าอาร์นะโกมือกาวครับแหมปัดข้ามคานออกไปครับถือว่า super save เลยฮะเตะมุมของเสือพ่ายครับ มาที่เจ้านัดครับยัดมาตรงกลางยิงลูกนี้แม่ไม่โดนครับ เป็นบอลทุ่มของเบิร์ดโฟนครับ ทุ่มมาให้โจครับ คืนมาที่นะ ยังขึ้นเกมนะครับดึงหลอกข้ามฟากมาให้โป้งแต่มาไม่ผ่านนายครับอีสายสังหารยัดมาเน่งเน่งจริงมาลูกนี้รับไม่อยู่แต่ไม่บอลไปตรงเขา หลอกอกเขาเจ้านัด คืนมาไม่ผ่านเจ้าโป้งครับแม่เสียวพ่ายครับแม่เมื่อสักครู่ครับชนเสาครับแล้วก็เสียกับเร็วโดยเจ้าวิทย์นะวิทย์มาที่เบิร์ดหนึ่งสองมาให้วิทย์อีกที จะเลี้ยงต่อครับตรงกลางมีความเร็วครับวิทย์ยิงมายังบล็อกไว้ได้ครับแม่แล้ว เสียพ่ายครับจะชนกับเรนที ดึงบอลหลอกใช้ตัวบังครับ แหมเบสิกเหลืออะไรครับถือว่า ทักษะหลายๆคนของเสียวพ่ายนี่ทำได้ดีครับ ไหนเปิดยัดให้กับอาร์ตให้กับเจ้านายครับโดนแทรกจากด้านหลังครับ เป็นลูกฟาวครับมาจากด้านหลังนะฮะสีลมซอยสองครับ ฟรีคิกครับ ของเสียวพ่ายครับอยู่ที่บอลเป็นทางด้านของนัทครับ แม่ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้พ่ายมาทั้งคู่ครับ เล่นลูกสุดมากไหนยิงปักลูกนี้เจ้าอาร์ครับ super save ครับโอ้โหแม่
โอ้โหลูกนี้นี่ super save จริงๆครับ
นี่ครับความเก่าครับของ เจ้าอาร์ตนะฮะ ช่วยให้เบิร์ดโฟนยังไม่เสียประตูครับเปิดมาเสาสองโป่งโมงทิ้งแล้ววิกระดกนี้ใช้ความเร็วครับวิทย์นี่มีความเร็วจะจะกระชากไปจะหลบสอง ล็อกมาดวลกับทางด้านของเจ้านายครับแล้วสุดท้ายครับยังเคลียร์มาได้ครับ เก็บมาได้ครับเสียวพ่ายเข้าสั้นๆมาที่นายเบิร์ดพยายามเข้าไปประกบเกี่ยวครับแต่ ยังได้เป็นเตะมือครับของเบิร์ดโฟน เกมค่อนข้างที่จะเร็วทันกันเลยครับ ดูกันระยะยาวครับเกมคู่นี้ครับ คู่ปิดท้ายนี่ถือว่ามันเลยทีเดียวครับ แต่มือทางด้านขวาครับโดยเสียเบิร์ดครับ เจ้าของสโมสรเบิร์ดโฟนครับ เปิดมาที่เสาสองแรงเกินไปครับแต่วิทย์นี่พยายามจะขึ้นไปโหม่งครับ ทุ่มเร็วมาแล้วเสียวพ่ายครับ ขอสั้นๆครับ แทงขนาดเส้นมา ทุ่มมาให้เบิร์ดครับ มาที่โป้งครับไหลมาให้โจโจ ยังคล้องบอลหลอกครับแม่แก้ไขมาอยู่ที่โป้งใช้ตัวมาครับคืนมาตั้งที่เป่ง เป่งเล่นสั้นๆมาให้โป้งโป้งข้ามฟากไปให้นะ นะกระโดดมาโจเก็บลง ยังเกี่ยวบอลมาได้ครับโจ แล้วโดนสะกิดจากด้านหลังตรงนี้ฟาวครับแม่ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้เปรียบนะไม่มี ผู้เล่นของเบิร์ดโฟนครับ ย้อนมาให้เป็นลูกฟาวครับเป็นฟรีคิกของเบิร์ดโฟนนะบริเวณต้องบอกว่า ระยะทำการเลยครับ แต่อยู่ที่ลูกบอลนี้เป็นทางด้านของเสียเบิร์ดด้วยนะ จอมฟรีคิกประจำทีมครับ หลายๆครั้งครับยิงได้จากลูกฟรีคิกระยะแบบนี้ทางด้านของเบิร์ดครับ มาดูครับจะมี ลูกสูตรหรือจะยิงเองครับ เสียวพ่ายนี่ใช้กำแพง สี่คนครับ เพิร์ดยิงจะเลือกติดกำแพงมาที่วิทจะซ้ำดาบสองยิงมาลูกนี้ยังไม่ผ่านครับเคลียร์ทิ้งขึ้นมาอยู่ที่เต่งกระดกมาให้เบิร์ด หมุนมาจะให้โจปั๊มกันอยู่ครับคุกคิกชุลมุนแล้วเข้าบอลลูกนี้แหมไปพุ่งเปิดปุ่มเข้าไปครับทางด้านของเสียเบิร์ดครับ เล่นเร็วมาแรงเกินไปครับแหมพยายามจะเล่นเร็วครับพยายามจะชิงจังได้เปรียบครับ ก็ยังแรงอยู่นะฮะ เป็นบอลทุ่มครับโป่งทุ่มให้กับวิทย์ไม่ผ่านในครับมงเคลียร์ทิ้งออกข้างไปก่อนครับ เล่นปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะเล่นแบบประหยัดนะ safe นะฮะ ทุ่มมาให้เบิร์ดเคลียร์มาคุกคิกต้องมงทิ้ง โจยิงลูกนี้ก็ไม่เต็มเท้าครับ บอลมันติดไซก้อยไปครับ ทุ่มเลยมาครับเสียวพ่าย ขอสั้นๆขึ้นมาตั้งกันใหม่ครับ รอเพื่อนขึ้นเติมครับยังไม่เติมนะฮะเพื่อนบอกว่าอร่อยอยู่ครับยังไม่ได้เติมนะฮะ ชิงโมงมาที่วิทย์ แต่หนีมา ไปไปไม่ได้ครับอยู่ที่ ไหนหมวนหล่อครับสับขาหล่อครับ แล้วโดนเกี่ยวจากด้านหลังครับ มาจากด้านหลังก็เหลี่ยมเสียเปรียบครับผู้ตัดสินมองว่าก็ให้เป็นลูกฟาวไปครับ ฟรีคิกของเสือพ่ายครับ บอลในแดนของตัวเองนี่ก็เล่นเร็วได้ครับไม่ต้องรอฟังสัญญาณนกหวีดครับเปิดยัดมาแหมก็แรงเกินไปนะฮะ เป็นเจ้าอาร์ตครับปัดปลายมือนะฮะ เตะมุมครับของเสียวพ่าย ด้านขวาครับ เปิดยัดมาเจ้านัทพยายามจะยิงไม่เต็มเท้าครับเข้ามือเจ้าอาร์ตครับความยาวจะให้เสียเบอร์ครับชิงลงไว้ก่อนครับ บอลลอยโด่งครับ เก็บได้ครับโจ พลิกมาโดนลุมสอง สกัดมาลูกนี้แม่แกเล่นเขี้ยวจริงๆครับ แต่ยัดออกไปได้เป็นลูกทุ่มครับ และจะมีการเปลี่ยนตัวครับของเสียวพ่ายครับ
ยืนรอแล้วครับข้างสนามครับ
นี่ครับศูนย์หน้าตัวเก่งครับนักเตะจอมเกรียนนะฮะ ทรงผมนะฮะนิสัยดีนะฮะเป็นเจ้าเบนซ์ครับ
ใช่ครับนิสัยดีครับ
ส่งศูนย์หน้าครับตำแหน่งครับเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วฮะลงไปเป็นศูนย์หน้าครับเจ้าเบน แหมแล้วจังหวะนี้มีเสียงนกหวีดขึ้นมาแล้วเป็นลูกฟาวไปก่อนครับ เล่นเร็วขึ้นมาแทงมาอยู่ที่นัด ใช้ตัวบังครับจะพลิกหนีนะยังดึงหลอกได้ครับนัดนัดกับนัด นัดกับหน้าครับ
โอ้โห
นัดยังใช้ตัวบัง ม้วนหนีมา
นี่หลอกไปสองเลยนะครับ
ขึ้นเกมไปได้ ใช่อะ
โอ้ แต่คนเดิมครับ
เจ้านัดนี่เป็นผู้เล่นที่คบไม่ได้นะฮะเพราะว่าแกหลอกเก่งนะฮะ สับขาหลอกครับเจ้านายแล้วโดนตัดมาโจไหลมาให้วิทย์ พี่บอลครับจังหวะนี้แหมผู้ตัดสินทำ ไม่มีอะไร
เอาแต่ดูเพื่อนนิดนึงเลยครับ
ต้องดูครับปฐมพยาบาลเพื่อนได้ครับข้างสนามครับเอาน้ำให้เพื่อนนะครับดูเจ้าวิทย์ก่อนนะฮะ
จังหวะวิ่งกันเนี่ยปะทะกันต้องยั้งกันได้นี่ต้องยั้งเลยครับ
ใช่ครับจังหวะห้าสิบห้าสิบครับ
บางทีเจ็บมาเนี่ยไม่คุ้มครับ
บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วฮะจังหวะการต่างคนก็ต่างจะเล่นบอลครับอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างครับ ก็จะไม่จะไม่ขอโทษกันไปครับก็ไม่มีอะไรนะฮะ นี่ครับต้องชมนะสปิริตครับเตะคืนให้แบบนี้ครับนี่ครับคือน้ำใจนักกีฬาครับ ทางทีมงานต้องขอ ชื่นชมเลยฮะเสียเบิร์ดคืนบอลไปให้ เล่นกันต่อครับมาที่โป้ครับของเบิร์ดโฟน โป้งพาขึ้นไปเองครับ ชิปมาให้วิทย์ได้มองตัดได้ตัวลูกวิทย์เรียบร้อยเลยครับนี่ครับเกมของเบิร์ดโฟนครับการวางบอลในแนวลึกครับของทางด้านของเจ้าโป้งครับ เปิดมาลูกนี้พอเหมาะพอเจาะเลยครับเป็นทางด้านของวิทย์ฮะ ขึ้นเทคคนเดียวครับแหมสะบัดลูกนี้เข้าไปครับ ทำให้เบิร์ดโฟนนะขึ้นนำ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ศูนย์หน้าตัวเก่งนะฮะ ลองดาวซันโว SEVENSOC โปรนะเจ้าวิทย์นะฮะเล่นหมายเลขเจ็ดของเบิร์ดโฟนครับอยู่ได้อย่างต่อเนื่องครับ เล่นไปทางด้านซ้ายครับอยู่ที่นะ นะให้โจ โจแทงมาให้เบิร์ด มาที่วิทย์ครับ วิทย์กระชากหนียิงด้วยซ้ายยังไม่ผ่านผู้รักษาประตู แต่ผู้รักษาประตูเป็นเจ้าไอครับ ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปฮะ เตะมุมครับของเบิร์ดโฟนนะฮะ เปิดมาเสาสองให้วิทย์ด้วยลูกมงกดลงพื้นไม่ตรงกรอบครับ เปิดดีครับให้เสาสองครับเสียเบิร์ดเปิดมาครับวิทย์ครับ แหมนอกจากจะมีความเร็วครับ ลูกโด่งก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ เป็นคนที่โหม่งประตูขึ้นนำนะฮะ ไหลมาด้านซ้ายครับนาย พาขึ้นมาเองครับโดนลุมสองข้างหน้าจะเปิดให้เบนยังไม่ผ่านแต่งครับสกัดออกข้างไปครับยังได้เป็นลูกทุ่มนะฮะของเสียวพ่ายครับ ทุ่มขึ้นมาให้นายครับ ใช้ตัวบังครับข้างหลังไม่เตะนะฮะ มาที่ไหนครับ ต่อสั้นๆครับ ถ่ายไปด้านขวาครับ แทงไปด้านขวา ตั้งป้อม ยังยิงไม่ได้ครับ แม่เสียเบิร์ดลงมาช่วยครับ เป็นลูกทุ่มนะฮะของเสียวพ่ายครับ มุมทงด้านขวานะฮะทุ่มมา เสียบอลให้กับ Bird phone ครับอยู่ที่โจ โจมาที่วิทย์ศูนย์หน้าตัวจี๊ดจ้าเลยครับขาบอลขึ้นมาเองไหลจากให้โป้งเก็บบอลมาแต่เข้าไปข้างหน้าโป้งไหลมาสั้นเกินไปครับสกัดออกมาอยู่ที่เต่งครับ ต่อเกมลูกนี้สั้นเกินไปแล้วจะสวนกลับเลยครับอยู่ที่นัด ของเสียวพ่ายครับตัดเข้าขวายิงมายังติดบอลครับติดทางด้านของหน้าออกข้างไปมีโอกาสแล้วทางด้านของเสียวพ่ายครับแม่ต้องบอกว่าต่อยกันคนละดอกต่อกันต่อกันคนละหมัดนะครับ แหมถ้าเป็นหนังนี่ตัวเป็นหนังอลองฮะ หนังอลองของแท้ครับระเบิดภูระเบิดภูเขาเผากระท่อมล้อมยิงครับ ถ้าหนังอลองของแท้ลูกอลองเล่นด้วยครับ จะ แบบลูกนี้ไม่ผ่านโป้งครับมาที่โจบอลมันพันแข้งพันขาครับ มีบอลหรือเถาวัลย์ครับเนี่ย ทุ่มเร็วมาครับ ถ่ายไปด้านขวา ตั้งกันใหม่ครับของเสียพ่ายครับ พยายามหาช่องเจาะครับเพื่อจะทวงประตูตีเสมอให้ได้ครับเพื่อจะกลับมาสู่เกมนะฮะของเสือพ่ายครับแทงมา เบิร์ดมาที่เบนเบนมาที่โจแล้วเสียบอลให้กับนัดไปคนเดียวแต่ยากเกินไปครับเจ้านัดครับ แม่พยายามมีความมุ่งมั่นครับจะกระชากไปยิงครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับ มาที่โจจับยาวครับมาที่ไน ตรงกลางครับแตงเข้าขวาแม่แล้วโดนไปสกัดจากด้านหลังครับมาจากด้านหลังนะเหลี่ยมนี่เสียเปรียบครับต้องบอกว่ามาจากด้านหลังนี่คือเหลี่ยมเสียเปรียบครับ เป็นลูกฟาวครับ ฟรีคิกของเสียวพ่ายครับ ระยะตรงกลางประตูเลยฮะ หาครับฟรีคิก โดยเจ้านัดวิ่งมายิงยังติดบอลครับไม่ผ่านเจ้าเต่งครับ แหมลูกนี้ครับ เล่นอันตรายนะฮะคนหนึ่งพยายามจะโม่งครับคนหนึ่งไปเตะครับ เปิดมาไม่ทะลุครับ ไหนมาที่เบน หนึ่งหลอกครับพลิกหนีมา แหม่มันไม่ผ่านเต่งครับทางบอลดีครับ ขอสั้นๆมาครับอยู่ที่ไหน มองยิงไกลต้องทุบทิ้งครับเจ้าอาร์ตนี่ครับโจอาร์ต เหนียวจริงๆครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ เพื่อนยืมเงินไม่ได้ครับ เพราะว่าแกเหนียวครับ ทุ่มมานัดเข้าซ้าย หาเหลี่ยมยิงไม่ได้ครับแล้วโดนจิ้มมาอยู่ที่วิทย์คนเดียวจะกระชากหลบแหมแล้วโดนกระแทกจากด้านหลังครับเป็นลูกฟาวล์ แหมบอล บอลนี้ข้ามแดนมาแล้วยังไงก็ต้องตั้งให้ตรงจุดแล้วก็รอฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินนะฮะ แหม ฟรีคิกครับของเบิร์ดโฟนอยู่ที่ว่าเป็นเสียเบิร์ดครับ แหมระยะแบบนี้ครับ จะเข้าเหลี่ยมเสียเบิร์ดหรือเปล่าครับ วิ่งมาปั่นมาลูกนี้เจ้าไอครับอย่างเราไปได้ครับ แล้วออกบอลเร็วมา เบียดมาสั้นเกินไปครับ ไปแย่งกันเองครับแล้วเสียมาอยู่ที่เบนยิงด้วยซ้ายลูกนี้ปัดชนคานเลยโอ้โหเจ้าเบนครับยิงด้วยซ้ายครับดาวรุ่งพุ่งปีเนี่ย แม่เจ้าอาร์ได้ออกแรงพุ่งปัด ทิ้งครับบอลไปตก โดนคานออกหลังไปครับยังได้เป็นลูกเตะเลยครับผมเสียวพ่าย เตะบนทางด้านซ้ายครับ โดยเจ้านาย เปิดยัดมายังมงทิ้งไม่ได้ครับ แหมเริ่มบุกหนักแล้วเสียวพ่าย สกอร์ตอนนี้ก็เป็นเบิร์ดโฟนนะฮะนำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ ทุ่มเร็วมาครับ ถึงเส้นหลังพยายามจะแหวกลูกนี้ บอลน่าจะออกไปก่อนแล้วนะครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับของเบิร์ดโฟน เต็งเปิดยัดมายังไม่ผ่านครับยังเก็บได้ครับโป้ง ถ่ายตัวบางครับหมวนหลบมาสองคนครับนี่ครับรูปร่างใหญ่กว่าเห็นเห็นครับ เปิดมาไม่ดีครับอยู่ที่ไหน สับขาหลอกเข้าซ้ายบรรจงยิงนี่ก็ยังข้ามคานนะแหม อาศัยบริการในแดนกลางจากเจ้า ไหนนี่แหละฮะของเสียวพ่ายครับ หลายๆครั้งที่ยิงไกลไปได้ยังติดทางด้านของเจ้าอาร์ตครับ เปิดเจ้าเป้าหมายอยู่ที่โจ โจแม่เหลี่ยมบอลนี้ครับใช้ตัวบังโดนลุมสอง ยังเบียดมาได้ครับโจยิงมุมแคบ ไอ้รับไม่อยู่แล้วยังรับได้ครับเล่นเร็วขึ้นมาอยู่ที่เบน แหมมีอาการบาดเจ็บครับ เป็นโจนะฮะ จังหวะ ล้ำบอลกันเมื่อสักครู่ครับ นี่ครับเตะคืนให้นะฮะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ยังได้ทุ่มครับของเสียวพ่ายครับนัด แล้วตัดสิน